Hi สวัสดีค่ะน้องฟังพบกับพี่yuri นะคะ วันนี้ค่ะพี่yuri มานั่งชิมขนมที่ร้าน After Yuri Paragon เองค่ะน้องคะ แล้วก็คิดว่าอยากสอนภาษาอังกฤษน้องนิดนึงนะคะ เวลากินแบบพวกอ่ะลองถ่ายดู ขนมพวกนี้ใช่ไหมบางครั้งแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีบาง moment ซึ่งเวลากินแล้วมันจะ love อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็อย่างเช่น ถ้าเรากินแบบว่าแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมถ้าน้องมามากินแล้วมันจะแบบว่าอารมณ์แบบแบบอร่อยมากเนี่ยบางทีมันจะทำให้เละได้อะ
นี่เขาเรียกว่ามุมมามเลย
เออนิดนึงนะ
อะไรนะ
มุมมาม
บางครั้งมันอร่อยมากไงซื้อมาร้อยนึงต้องกินตั้งสามร้อย <laughs> แต่ปัญหานี้สามารถแก้ได้นะคะน้อง เอ๊ะไม่ได้ติดอยู่ที่ปากหรือเปล่า แก้ได้ อย่างที่ตะกี้พี่yuri กินมูมันเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะไม่มีใครรู้ว่าพี่ พี่ไม่ใช่ชื่อyuri แต่พี่ชื่อนางสาวกรนามสมมุติ <laughs> นางสาวกรนามสกุลนามสมมุตินะคะน้องคะไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องอะไรที่มัน embarrassing นะคะ E M B A R R A S S I N G embarrassing เป็น adjective นั่นเองค่ะ แปลว่าน่าอาย
คุณหยกสามท่านครับ คุณหยกครับ คุณหยกสามท่านอยู่ไหมครับ คุณหยกสามท่านอยู่ไหมครับ คุณหยกสามท่านไม่อยู่ขออนุญาตผ่านคิวเลยนะครับ
เป็นไงคะน้องคะ น้องๆก็จะได้รู้ว่านี่เป็นใครนะรู้เป็นนางสาวกรนามสมมุติ
คุณกรสอง
embarrassing นะคะน้องคะแปลว่าน่าอาย แต่ถ้า embarrassed embarrassed นะคะ E M B A R R A S S E D embarrassed นะคะเติม ed ลงไป มันจะเป็น adjective เหมือนกัน แต่มันจะเรียกว่าน่าอายเต็มปากเลยแปลว่าน่าอายแล้วนะคะน้องคะจะแปลว่ารู้สึกอาย
คุณหญิงสองท่านครับ
น้องถามพี่ว่า are you embarrassed
คุณหญิง คุณหญิงสองท่านครับ
<laughs> are you embarrassed ถามพี่อายหรือเปล่าบอกอ๋อไม่อายค่ะ เพราะเรามีแว่นกันแล้วนั่นเองค่ะ โอเค embarrassing นะคะ adjective นะคะ แปลว่าน่าอาย ถ้า embarrassed เติม ed แปลว่ารู้สึกอาย สูตรจำคืออะไร สูตรจำคือถ้าเป็น ing นะคะน้องคะ embarrassing เนี่ยเป็น ing ข้างหลัง มันจะแปลว่าน่าสะดิดสะดิ้งนักหน้าตก <laughs> จำไว้ ถ้าเป็น ing มันจะว่าน่านั่นเองค่ะ ถ้าเป็น ed เป็น ed นั่นเองค่ะ ed ที่เราพูดจะว่ารู้สึก เหมือนถ้าสมมติว่าน้องๆทุกคนชื่อดีมีคนด่าน้องว่า ed <laughs> เราก็จะรู้สึกว่าอะไรคะ ด่ากูทำไมเนี่ย กูรู้สึกนะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามี ed แปลว่ารู้สึกนั่นเองค่ะ verb พวกนี้เรียกว่า special verb จะเป็น verb พวก interest ถูกไหมที่เคยเจอพวก um, confuse พวก scare verb ที่บอกความรู้สึกเหล่านี้ค่ะน้องคะเวลาทำ adjective เติม ing สดิ้ง <laughs> แปลว่าน่านั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดเติม ed จะแปลว่ารู้สึก เช่น interesting คือน่าสนใจ interested นั่นเอง adjective แปลว่ารู้สึกสนใจนั่นเองค่ะ โอเค พี่yuri ขอกินต่อกันนะคะไว้เจอกัน บ๊ายบาย
แล้วถ่ายแล้ว
อะไรอยู่อ่ะ
เออ
โอเค
<laughs> เร็วเร็ว
อ่ะอ่ะ อย่างนี้ดูน่าเกลียดน้อยลงกว่าเดิมไหมคะ
ไม่ช่วยอะค่ะ
โอเคค่ะเอาจะมาถ่ายอยู่เหรอคะน็อต
หมดไปแล้วนาทีหนึ่งค่ะเนี่ย